มากินต้มปลานำกันจ้า ต้มปลา ต้มปลาจ้า ต้มปลาจ้า นี่เด้อ ปลาทับทิมจ้า ปลาทับทิม มากินนำกันจ้า มากินนำกันจ้า เดี๋ยวสิหั่นให้เบิ่ง ต้มปลา ใส่หัวหอมจ้า บ่มีใบหอม บ่มีใบผักอีตู่ ใส่หัวหอมจ้า นี่นะคะ นี่เด้อ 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 เป็นตาแซ่บบ่ นี่ นี่ มาเด้อ ไผหิวแน่ เป็นอาหารแลงจ้า มื้อนี้นะ มื้อนี้ มื้อนี้ เป็นอาหารแลงนะคะ นี่ ปลาทับทิมจ้า ปลาทับทิมจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันจ้า มีบักเขือ มีบักเขือเทศ มีพริก ตะข่า ตะไคร้ ต้นหอมนะคะ นี่ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา เกลือ ผงชูรสเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ จ้า นัวๆ จ้า มาจ้า มา มา มาเบิ่งเนื้อมันแน่นี่ เนื้อปลามันเนี่ย เนี่ย เนื้อพุยๆ นี่ แซ่บๆ เนี่ย ไผอยากมาเด้อจ้า ลองเฮ็ดวิธีนี้เบิ่ง มันสิแซ่บบ่ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ใส่บักขามเปียกจ้า ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะขามเปียกนะคะ แล้วก็เกลือ น้ำปลา อาหารง่ายๆ จ้า ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ